สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่งแทนคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ก็อยู่ อ้าวบางห้ามไปเอาบางห้ามครึ่งหันออกได้อันนั้นน่ะกระติกอีไม่ใหญ่ เอาผัดเอามากัดจุ้ยเซยบักห้ำ
กระติกเฮินเด้อ เอาเก็บ
เมื่อนี้ก็อยู่เที่ยงนาของท้าพ่อ
บ่มีอันนี้
คือว่าสิเอาขี่รถจักรไล่งัว
โอ้โห ขี่จักมึงได้ไหลหัว แค่นี้เบิ่งไปใต้ยกรอบไว้ไว้เนี่ย
ถ้าแม่เพิ่นสิเฮ็ดจำปาสู่กินพี่น้องเอ้ยมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวมื้อสุดท้ายแล้วของนานา ถ้าแม่กับถ้าพ่อ เพิ่นครัวปลาเพิ่นสิเฮ็ดจำปาสู่กิน
ว่าออกแล้วขีด
กินตรง
ยังได้เฮาออกเฮาห้องก็ออกตัวเดียว ขี้มันหอบ่มีซำนั้นแม่เอ้ย
น้ำมันมันนี่แหละ
มีแต่น้ำมันมัน
บีมันสักมือนี่
บีมันใช่แล้วนะ
ได้ได้ได้
เออใส่กันนั่นแหละคมๆเลย
มาให้ซื้อกาแฟ
มาไผห้ามซื้อกาแฟนะ โอ้ย
มึงว่ายังซื้อกาแฟอยู่นะเพิ่นแปลเพิ่นมากกาแฟแห้งขนาด
ถ้าแม่เพิ่นกำกำลังสิสลาวพี่น้องเอ้ย สลาวป่า
คือบ่อยากหันเนาะ
เพิ่นกำลังล้างล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือ เพิ่นกำลังล้างน้ำเกลือ น้องแทนอยู่ตารางอยู่กับละสาว ถ้าแม่ก็มือสุดท้ายแล้วพี่น้องเหลือแต่คน เหลือแต่คนกับมัด เพิ่นสลาวสลาวน้ำเกลือ ปลาซองโต ต้มอยู่ลุ่มพู้น ลุ่มต้ม เพิ่นสิ ถ้าแม่เพิ่นเอาส้มมะกอกเฮ็ด เฮ็ดส้มมักนาวบ่มีก็เลยเอามะกอก คั่นเลย
หมกข้าวแล้วมันแสบ
ขี้มือล้วนๆ
หลอนเบิดบ่
ขี้ ขี้มือทำแม่ล้วนๆพี่น้องเอ้ย บ่เล่นบ่หัวซื่อๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสา อยู่นาถาพ่อ ลูกชายก็อยู่ตาราง ถ้าพ่อก็ร้องเพลงอุ่มๆอยู่
คงอย่างอย่างอย่างคงอย่างเขาพ่อมึงเนาะ
ทุกอย่าง จักและแม่นแต่ว่า
แม่กัน
น่ะถ้าแม่เพิ่นว่าว่าแล้วเพิ่นก็เอาเอาถุงยางมาสลาวเลยพี่น้องเอ้ย
ว้ายแล้วแหละ
เอามือคั่นเลยเนาะพี่น้องจังแซ่บ
ไว้แต่วะ
หำซีมึงดูหำอันต้มปลานะหำ
ยืนอยู่เจ้านะ
ซีมึงดูถ้ามันเปื่อยแล้วก็ปรุงพี่จองอยู่ทั้งพี่จองทั้งกระตุกน้ำพี่
ไปไหม ไป
ปรุงแล้วก็ขัวขี้ปลา
ไม่ได้แนวอัน กระถางขัว
น้องทรายกับน้องไผ่พี่น้องซีมึงดูหำแซ่บดูบ่แซ่บ เอ้ยใส่เอ้ยใส่เบิดเลยแหละ
แทน
ถ้าแม่เพิ่นคั้นอืม
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
น่าจะเป็นสิ่งที่เบิดประสบ
เปิด
พอมันพอประมาณนั้นละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จบๆมานั่งแล้วก็ไปเนาะ
แซ่บแล้ว ฮะ ต้มมาแล้ว
น้ำยังเด้บัดนี้คำเห็ด
ป้าดเอ้ยเนี่ยแทน ถอดเบียร์พ่อใหญ่เห็นบ่
สมอยู่หำ นัวอยู่ ทางน่ะขัวขี้ปลาน้องแทนกันขาบตะนมอยู่ตะเหยาะตะเหยาะถูหญ้านะแม่ลูก ถูหญ้า ลูกชาย โห เล่นน้ำห้อง ทางนั้นนะส่วนมักแตงของทาพ่อ เหลือล้านชายจะไปเก็บมาเบิดเลยพ่อเอ้ย บักห้ามเก็บมาเธอละซองซ้ำหน่วยบักห้ามก็ไปเก็บมาบักห้ามก็หิ้วเข่าวว่าซะไปเก็บมักแตงมากินกับข้าวก็ว่าซะ น้องชาย
กูก็บ่จับ
พอแล้ว
หาแนวออกจับเด้อ
อันนี้คือขี่ป่าพี่น้อง
บ่วงแม่
อืมถึงยัง
เอาน้ำร้อนใส่หน่อยหนึ่งตี เอาน้ำ
ทำแม่เพิ่นกำลัง
เพิ่นอาบน้ำยังดำสนั่นนี่ก่อนมันบ่อาบน้ำอยู่คือไอ้ไอ้ซ่าจังสิซ้ำใด
พักนี่ด้วยสะ
แล้วอาบมือหนึ่งสองสามเทื่อแล้วนั่นน่ะยังดำสนั่น
อืมแล้วมาสะอาดได้พอมึง
หน้าถ้วยกันยัง
บ่แม่นเราสิมากกันสกปรกเด้อ
จานน่ะสิใส่ผัก
บ่พอมาพริก ยังตื่ม
ปานั้นน้ำ
น้ำพริกบ่อยาก
ลงไปอีก
ผู้ใหญ่ไว้
เผ็ดได้
มาพริกบ่อยากเผ็ดเพิ่นว่า แจ่วจ้ำอันนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือดิบ อันนี้คือซุป
มาเด้อมาเด้อแล้ว
น้ำผู้ใหญ่ไว้
อืมพี่น้องรัวๆเลยพี่น้องเอ้ย
ปานั้นน้ำผู้ใหญ่
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วเนาะ
ก็มันต้องบอก
ต้มต้มพี่น้องเอ้ย
บอลบอกมันต้องแอบยังเด้อต้องแอบแม่มึง
อืม อืมพี่น้องหามหามหาม
น่ากินดิบเลย
ดิบได้นะลูกบ่ได้
ที่ชุกนี่ฮะ
สุกนะลูก
มาใช้วัดที่เขาเฮานี่เนาะ
อันนี้มัมมัมนี่
มาพี่น้องรัวๆมีแต่ของแซ่บๆพี่น้องอยู่ในเทียงนาพาสุกของเท้าพ่อพี่น้องเอ้ย
เอา
แซ่บๆรัวๆรอถาเท้าพ่อก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเอากินกินกิน
พากันกินข้าว
กินแล้วนะจะถาเราอย่าง
เอา
เที่ยงหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่อันน่ะ อีหยังพ่อ
เอาเนี่ย
ของแทนบ่เสียงรถมันมา
ปันเอาเถอะ แต่บ่ ยิงคิ้ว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  ยิงคิ้วยิงคิ้ว
สวรรค์
น้องทราย
ยิงคิ้ว
เอิญหอมสวรรค์นั่น
ยิงคิ้วเว้ยเออยิงคิ้วเออครับครับครับ
หอมสวรรค์ เท่าพอกับ
อยาก ห้องสวรรค์
อ่านพักอันนั้นแหละเครืออันนี้อิหยังเครือต้นมา แม่น้องแทนก็สิเป็นคอตะกล่องซะก่อนพี่น้องสัวข้าว
ยิงคิ้วยิงคิ้ว แกงทิมเออแกงทิมนั่นแหละเออนั่นแหละสุดยอดสุดยอด
ผู้บ่มักเหม็นไหน
เราจะได้บ่วงมามาจะเอาให้
ผู้บ่มัก
อันนี้เอาบ่วงตัวนี้มันหนักกว่านั่นนะเอาตัวนี้เอา นี่เขานี่เขานี่
ปั่นข้าวให้ร้านน้ำ
นั่งดีๆดิ
เออบ่เอากล้องมา
อืม
ก็บ่ได้ถือกล้องอยู่หันแล้ว
เออ นั่งดีๆนั่งดี
จังว่ากินแน่กินอยู่เทิงเอาบ่ได้เลียแลบ <laughs> เพิ่นเป็นตากล้อง
เรียนแลบ
บ่ได้กิน
เรียนแลบเนาะแทนเนาะคำว่าเรียนแลบมันสลายนะแทนเนาะ
บ่เสียอย่างเดียวอะบ่
เนาะ
เสียไว้พอแล้วก็
มีอันนะ
นี่หัวเลยครับ อืมจะได้
มือสุดท้ายแล้วหน้าเถาพอ
เอาเขาวะ เอาเออ
ขึ้นมาเทินเพาะ ลีลาอะไรนะ
เอาบ่ เอาบ่
จางเค็ม
เอาบ่
อืมแก้ว
เอาเลย
จางบอก เอากลัวจางเอาใส่ไปเลย
เอาพูดไปทิมไปทิมไปทิม ไปทิม แกง
นะบ่าว
แกงทิมแกงทิม
ห้ามถ่าเอื้อยสิเอาหายมึงสิเลี้ยงว่า
มันสอนนะไปนี่แหละ
<laughs>
บึ้งกันเลย พูด
มันสดบ่เป็นแล้วบ่วงนี่นะฮัม
ไปยัง มันเมียนมันเมียนสดโลดยังกะ
สดมันก็บ่เป็นแล้ว
เอาเข้าดิ ปั้นใหญ่เบิดบ่ ปวดขา
เพิ่นหาผักสองผ้า
แซ่บบ่
อยู่โคกอันทั้งพุ่นทั้งคึมพุ่นหลายผักสองผ้านี่
เอาเขาไว้ เอาเขาเอาเขาเอาเขาไว้
แถวนี้เฮาว่าบ่ค่อยอยากมีแล้วแถวนี้นะ
นี่อยู่ให้เขาบ่ซื้อ
โอเค
ผักสองผ้า
เจ้าจะชุดมานั่งอันนี้
เอาเขาเลย
มีหมูมี
อืมมีแต่ผักกระโดน
เอาเขานี่
อยู่แถวคึมพุ่นหลาย
นี่คืออย่างนั้นนี่มันจะปีนเท่านี้ ก้อนไปเหยียบไปในขมุกใจ อ่า
เอาเขานี่
ป้อมนะ
ครับพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่า อาหารการกินนี่ขนาดแค่นี้
เอา
โอ้ยกินแล้วนะ
ไม่ใช่ผักหรอกอันนี้ขาเคยผ่าน
เอานี่
น้องแทน
เอานี่เอา อีหยังเดี๋ยวนี้บุกินข้าวหม้อนี่
การกินนั่น
เดี๋ยวห้ามลงตารางไว้แล้วนี่
สดสด สดอย่างนั้น
สดน้ำต้มสด
เป็นยังไงน่ะ
สด
สด
โอ้แต่ผลกบด้วยเนาะไอ้กระซิกกระซิกอยู่
ผู้ใดก็บ่กินเดี๋ยวมันกบ
เลย
ห้ามลงตารางซะเนาะคนเสือแดงนี่เนาะมันอะไรนี่ หนีเดี๋ยวมันวะ
มันดี
ยกเทียมมาเทียมเลย
กระเทียมบ่มี
มา
บ่ได้เอาลงมาลืม
อีเมลเราบ่ได้เอาลงมา
กองบุกเนาะ
ก็หันท้องลูก
มีเนี่ยเราผิดสองผิดทาง
เอาใส่อันต่ำทั่วมื้อนั้นดิ
ยังที่กินไม่ไหน
จะน้ำเกลือแดงตัวลงตารางค่ะเนาะ
ผูกหลักกินอยู่ผู้เดียวอีก
โอ้ยทากิน
ตกทุก
ฝืน ทาสดน้ำ สดน้ำลูกอันนั้นมันมันมันโมเมนต์อันนั้นได้นั่นนะ ระวังถือกากมันเด้อลูกเด้อ
ลูก ก้อนเรา
อาหารมีแต่ของแซ่บๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนกา สิได้ลาพาจากเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้อง อยู่กินอยู่ป่าอยู่ดงแซ่บอยู่เทียงนา
ด่างพักบ่เนี่ย เอาเพาะจะล่างจะล่าง
อืม อะไร เป็นอย่างนี้ ชิมแล้ว
ลาจากเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
เอามีเอามี นี่มีกับต้นไม้แต่บอกเฮาหาญี่ปุ่นก็เป็นมี
อยู่เทียงนาพาสุขของทัพพอลาก่อนเด้อบ๊าย
ญี่ปุ่นบ่มีวะ
เอาแต่กะ
คนละโม
บาย
ตะกี้